ถือว่าสนิทเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมานาน เริ่มจาก เข้ามาเรียน จนกระทั่งทำงานแล้วก็มีครอบครัวใช้ชีวิต ผมหันมาดูปฏิทินอีกทีตอนนี้ก็ เกือบเกือบยี่สิบปีเข้าไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผม ณัฐวุฒิ หมัดตอเฮด ผู้สมัครสดเขตสวนหลวงครับ นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ผู้สมัคร สดเขตสวนหลวงนะครับ ส่งโดนัทนะครับ เขตสวนหลวง ก็ก็ใช่นะครับ เพราะว่า พ่อแม่พี่น้องที่เห็นหน้าตาผมก็หลายคนก็พอจะรู้ครับ ดูจากแม่แล้ว อ๋อนี่คนคลองสิบแปดนะหลายคนก็บอกแบบนี้นะครับ ผมก็แอบยิ้มแล้วก็นึกในใจครับ ก็ก็ถูกของเขานะครับ เพราะว่าคุณพ่อของผมเป็น คนคลองสิบแปดแท้ๆเลยครับ พูดถึงแรงบันดาลใจเหรอครับ ก็คงต้องยกให้คุณแม่นะครับ เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องนี้ ทำให้ผมได้คุ้นเคยแล้วก็ใกล้ชิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรตี ไม่ว่าจะเป็นซาลาเปานะครับ ย้อนไป ในสมัยมัธยมนะครับ เพื่อนๆในสมัยนั้น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่โรงเรียนดอนฉิมพีพิทยาคม คงจะได้ชิมซาลาเปา เป็นเมนูยามเช้าที่ทุกคนรอคอยครับ เรื่องหลักๆก็คงไม่พ้นเรื่องของปากท้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กแล้วก็เยาวชนตลอดจนผู้สูงอายุนะครับ เรียกว่าสุขกันทั้งครอบครัวนะครับ นี่คือนโยบายหลักของผม one hundred one Family ผมมองว่าเรื่องความสะอาดนะ ความสะอาดนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของความนุ่มนวลนะครับ อากาศก็มีผลนะครับ เพราะว่า ภารกิจที่ผมจะเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนตรงนี้นะครับ ก็ต้องพึ่งสภาพอากาศด้วย วิกฤตเลยครับ พูดถึงน้ำมันนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่วิกฤตแล้วก็หลายคนก็ เรียกว่าต้องแบกรับสภาพนี้ ก็ถือว่าเป็นการพยุงนะครับ พยุงราคาเพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนได้ รับชิมนะครับ สิ่งที่มันเป็นความสุขทั้งครอบครัวนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ โดนัท นมสดฮอกไกโดนะครับ จาก Around the House อยู่แถวบ้าน นะครับ ใครที่ยังไม่เคยลอง ผมอยากจะให้ลองชิมนะครับ ส่งฟรีในละแวกใกล้เคียงนะครับ นอกละแวกพัฒนาการมีค่าส่งที่บอกว่าน่ารักน่าลุ้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ทักถามกันเข้ามาอยากจะชิมอยากจะลองสัมผัส ความนุ่มหรือว่าเด็กๆชิมเข้าไปแล้วมันนุ่มมันหอมอะไรขนาดไหนอย่างไรนะครับหลายคนก็รีวิวนะครับจากความเป็นจริงผมเน้นความเป็นจริงนะครับอร่อยจริงสัมผัสได้นี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะให้ ทุกคนได้รับรู้นะครับผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับจะขอโอกาสมารับใช้พี่น้องประชาชนในเขตสวนหลวงนะครับในส่วนของโดนัทนมสดฮอกไกโดจาก Around the House อยู่แถวบ้านวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับเพราะอยู่แถวไหนก็คงสุขใจไม่เท่าอยู่แถวบ้าน Around the House อยู่แถวบ้านวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับ